มาคอยรับส่วนน้ำน้ำพวกเขา เอาแค่อุทิศ ส่วนบุญไปให้เขาให้น้ำแรงตัวให้เขามีส่วนน้ำ ทั้งทั้งที่ได้ได้ทำบุญแล้ว ประโยคแรกอุทิศไปให้บิดามารดาครูอุปชาอาจารย์ญาติสนิทมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวรพระภูมิเจ้าที่แม่นางธรณีแม่นางคงคาพญามัจจุราชนายนิรยบาลนายพันธุระเสนาบดีกับเป็นเท่าจตุโลกบาลทั้งสี่เสรีคุตอำมาตย์สั้นจาตุมหาราชิกาเบื้องบนจนถึงที่สุดมหาพรหมเบื้องต่ำตั้งแต่อวจีขึ้นมาจนถึงมนุษย์โลกโดยรอบทุกขอบจักรวาลอานันทจักรวาลท่านทั้งหลายที่ต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่ได้รับสุขแล้วขอให้มีสุขประโยชน์ยิ่งขึ้นไป อุทิศไปเงี้ยๆทุกวันหลังจากนี้ไปก่อนจะหลับจะนอนไหว้พระสวดมนต์เสด็จของทิศไปทุกวันทุกวันประโยคแรกอุทิศให้บิดามารดาของพวกเราทุกคนเพราะว่าบิดามารดาของพวกเรามันไม่มีเฉพาะสองคนเท่านี้ เพราะเราเราเกิดมาในโลก บิดามารดามันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านซึ่งมันเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกอันนี้บางคนเขาปฏิ ตกค้างอยู่ที่ใดที่หนึ่งยังไม่ไปผุดไปเกิดอาศัยพวกเราผู้มีโอกาสผู้มีวัน ผู้มีโอกาสผู้มีวัน เวลาได้ทำบำเพ็ญให้ให้ ระลึกนึกถึงเขาบ้างเพราะฉะนั้นละบางทีเราพวกเราจะว่าเมื่อวานก่อนจะมา มีอาจารย์รูปหนึ่ง แล้วก็ไปภาวนาไปค้นหาบิดามารดาว่าไปไปตกอยู่ที่ไหน พอเสร็จแล้วไปเจออยู่ บิบิดาไปตกไปตกนรกมืด นรกมืด คำที่ว่านรกมืดมันมีแสงสว่างเลยมีแต่มืดกับมืดนั่นนั่นก็เลยว่าคิดถึงพ่อก็เลย ว่าจะไปซื้อของไปมาถวายให้หลวงปู่จะอุทิศให้พ่อนั่นมัน ไปนานเลยเลยเป็นสิบสิบปีแล้วมันยังไม่ไปไปผุดไปเกิดที่ไหน ที่นี่อายุเมืองนรกกับกับอายุเมืองสวรรค์หนึ่งร้อยปีเมืองมนุษย์จะเป็นวันหนึ่งคืนหนึ่งของเมืองมนุษย์เมืองสวรรค์เนี่ยมันยาวนานผู้ที่ตกนรกก็ทุกข์มากเพราะฉะนั้นให้พวกเราเลยนึกถึงพวกเขาที่ตกทุกข์ได้ยากบ้างเวลาทำบุญให้ทานอุทิศไปทุกวันทุกวัน ใส่บาตรทุกวันทุกวันอุทิศแผ่ส่วนบุญให้เขาทุกวันทุกวันเนี่ยล่ะอย่าลืม นะเอา